โอ้ย เอา ไปกินน้ำไป น้องไปกินน้ำก่อนไปน้องไป ไปจะไปก็ไป ไปเว้ย ไปเว้ย ไอ้ก้อยแยะ ใจร้าวติ ใจร้าวไป ไปกินน้ำก่อน มาเล่นไป ว้าว ความเป็นครอบครัวครับ ความอบอุ่น เล่นกันครับสนุกกันส่งเสียงเฮฮาครับ นนไปกินน้ำไปอาบน้ำครับตอนเย็นครับ ผีคนโตครับพังชบาแก้วครับ ปี ออกเดือน7 8 เดือน8 9 เดือนไม่ทราบเหมือนกันผมจำไม่ได้ครับ แต่ว่า กำลังโตครับ ส่วนน้องเล็กสองคนนี้ก็พังออกัสเกิดสิงหากันเก้าก็เกิดกันยาห่างคนละเดือน ก็ยังออกจากของไม่ได้ครับ ยามเย็นก็กิจกรรมยามเย็นก็พาช้างกินน้ำจัดแจงเรื่อง ยาให้ช้างกินครับ นี่ครับน้องเล็กพลายกันเก้าครับ โตทันครับเพราะห่างคนละเดือนครับ ไม่รู้พลายหรือสีดอครับออกมาครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ น่าจะเป็นพลายครับเพราะว่ามีมาดูกันหลายคนแล้ว พลายงา วาย ดูครับพลายงาง่วงครับ ขึ้นซ้อมาเลยครับ ไม่รู้ข้างหน้าหรืองาครับก็ลุ้นกันต่อไปครับ แต่รูปร่างลักษณะไม่โง่ครับไม่ขี้เร่ครับ นี่พังออกัสครับงามครับ งามแล้วก็ไม่ต้องแรงทึ่งเลย นิสัยไม่ค่อยงามสักเท่าใดมีนิดๆหน่อยๆครับซ้ออาการตั้งแต่เล็กๆเลย พอไส้พันเดียวพอเดียวครับ พลายเป๊ปซี่ครับ แม่ พอเดียว กับพลายเป๊ปซี่ครับ จากอมก๋อยครับอำเภออมก๋อยเชียงใหม่ครับ มีสายพันธุ์ ติดมานิดหน่อยครับ แต่ว่าพอพลายมาริโอ นี่พอก็พลายมาริโอครับ ช้างออกลูกมาให้ลูกสวยถูกเชือกครับพลายมาริโอครับ แต่ส่วนมากจะให้ช้างให้ลูกช้างพลายจะ ลักษณะไม่เหมือนพอครับจะสูงยาวซ่องถอนครับสี่ด้านครับ กินนมแล้ว กินนมแล้วน้อง เดี๋ยวเดินไปดู หนูยากอะอย่างหนูยกรวยตังมาตั้งเต็มมันแล้วหนูตุกไม้เดี๋ยวตา เดินไปดู พังเชียบาแก้วอ้ามตามมันนะครับ โควิดมารอบสอง ภูเก็ต ปีใหม่นี้น่าจะ เงียบเหงาครับน่าจะเงียบเหงา ทุกคนคิดว่า ปีใหม่นี้น่าจะมีแขก ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวคนไทย เข้ามาบ้าง แต่คิดว่าน่าจะ ไม่มีแล้วครับ ก็สู้ไปตาม แนวทางตามช่องทางครับ เหมือนเกมนะครับ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปให้ได้ครับ ฟุตบอลเหมือนกันครับ ต้องวางมาก ต้องแก้ปัญหา ต้อง แก้เกมไม่ทันครับไม่งั้นแย่ครับ กำลังอาบน้ำกินน้ำครับ นู่นเปิดแล้วมันเปิดแล้ว นู่นเปิดแล้ว เปิดน้ำยัง ปิด หมดแล้วน้ำอ่ะไม่ไหลอีกแล้วอ่ะ กินน้ำก่อนอยู่อย่ามาไป เออ ถอย น้ำมาแล้วไป ไปกินน้ำก่อนไป อาบน้ำก่อนไปฉีดน้ำก่อนไป แก้วรู้แมว ที่เล่นกับคนอย่างเดียวนี่รู้ไหม ไปกินน้ำก่อนเดี๋ยวแต่เล่นไป ไปเดี๋ยวไป โอ้ฝึกติดโซ่เลยเด็กๆครับ เวลา แยกแม้เวลาแยก โตมาจะได้ไม่ยากต่อการ ควบคุมครับ ช้างเชือกในไม่ใช้โซ่ไม่ใช้ตะข้อไม่ใช้หอกพวกนี้ไม่ใช้ในการฝึกครับไม่มีแล้วครับ สาบานได้เลยครับ ต่อแร่ต่างเพครับ นี่เห็นไหมไล่สดเอ็นความเป็นจริงครับไม่กลัวครับไม่ต้องปิดบังทำไมครับ กลัวนักท่องเที่ยวรังเกียจรัง ไม่เข้าปังไม่มาใช้บริการเรื่องของมันไม่เกี่ยวครับทีนี้ไม่เกี่ยว เงินทองสกปรกอย่ามาทำอย่ามาอ้างว่า ได้มาก็หมดไปง่ายครับ ไม่ไหลยังไม่ไหลอ่ะ ขึ้นยังน้ำขึ้นไหม น้ำขึ้นไหม ไม่ขึ้นมาจากบนอยู่ข้างบนบนนู้นยัง ลงอ่างยัง น้ำลงอ่างยัง มายัง ลืมเปิดน้ำ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว นี่ด้ามอะไรตะคอยด้ามไม้อะไร ตัดที่ไหน
อ๋อที่อยู่ในบ้าน
ฮะ
ด้านนี้ไม่แข็ง
ตัดมาจากไหนในป่า ไม่แข็งเหรอ
ไม่แข็ง กระถ้อย
กินน้ำสายน้ำเองเหรอฝึกกิน เร็วกินเร็วเร็ว หมกไว้ที่ไหนหมกไว้ หมกไว้เอาที่ไหนตัดที่ไหน เอามาเกียน
อันเดียว
สวยอันนี้ เดี๋ยวในหัวปล้นอีกของในหัวหักหมดแล้ว ไหนดูดิ เค้กแกไหม
แขน
ฮะไอ้ไหนวะ <laughs> ว้าวไหนมองไว้อันนึงแล้ว ของในหัวหักหมดแล้ว เดี๋ยว อันนี้ใช้ได้เลย ไปสอบไปตัดอันใหม่นะเอาอันนี้รถในหัวก็ได้แลกกันเปลี่ยนกัน หลังโควิดมาเลยตัวใดผสมไม่กันแล้ว มาริโอไปลากไม้ ต้องทำมากินก่อนรู้ ไม่ว่างกัน ไม่ปลื้อ โควิดนี้เกิดมาซ่องแล้ว ท้องอยู่ซ่อง ต้อย
ถอยก็กันหน้าฝ่ายความเนี่ย หน้าถอยมา เมื่อ มา ไปบ้าถอยมา
ไปน้อยจะมาแกวะ
มากูกันเมื่อ เมื่อมา เมื่อ มา เมื่อมา
ไม่ฉีดน้ำอ่ะ ฮะ
เรายัง
อะไรนะ
เรานี่เราพัก
ลองสาเลย
มา เพื่อมา
<laughs> เอาสายแป๊บต้องดึงไปหลังอีกอะ มิดตัว <laughs> โอ้ยกระแทกลูกหนีบหนีบหนีบ ห่วย พอแล้วพอแล้ว ถอดเดี๋ยวถอดถอดเอา จะบอกแกอ้าไม่ถั่วตัวเถี่ยลูกจมมาเลย ไอ้ก็หัวติ้มแหม่มันก็ อย่าลวงแล้วจ้ะลูก ลานเปี้ยมึงนะ นี่เอามาควาย เล่นจริง พอโดนน้ำตัวมันแดงหมดเลยนะ สีผิวไม่เหมือนเพื่อนเลย ไม่เหมือนแม่เลย บันเทิง มันเลย นั่นมันอุดรูอุดไหมพี่ดูมันมาไม่ไหลดูดิ ดึงดูดิ โอ้ ไปเอาแล้ว
มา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 เฮ้ย มา ไปมา เมื่อมามา เมื่อ มา มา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 เมื่อมา มามามาตัวแกเมื่อ มา ไปมา
<laughs>
ไปเฮ้ย ไป ไปไปเฮ้ย
สายเมื่อสายเมื่อ พายมาเมื่อ มาเมื่อมาเมื่อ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 ไปอาบตัวชาลาไป
ไปไป
ไปเอ้ย ไปเอ้ย
ไป
ไปเอ้ย เกินอะไรเกินไปขำแล้วไปเอ้ยไปเอ้ยกินยาแล้วไปเมื่อสายมาสายมาสาย เหี้ยแม่ทีนี้นก เอ้า ไม่ขึ้นเอามาไหวเอา <laughs> ก็จะไม่ลงเปียกอยู่แล้วกว่าเนี่ย โอ้ไปโอ้ยเอามาไหวเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา มาเมื่อ
<laughs> เฮ้ยมาโอ้ยมาโอ้ยไปโอ้ย โอ้ไปโอ้ย โอ้ไปโอ้ย ไปสายโอ้ยขึ้นต่างได้ขึ้นต่างได้โอ้ยไปโอ้ย ไปโอ้ย ไปไป เนี่ยสองตัวนู้นคลอดมาด้วยบันเทิง กี่เดือนแล้ว9 เดือน10 เดือนแล้วไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยไป
ไปมา มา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 
ตะขออยู่ไหนตะขอเนี่ย
มามาไปมาเพื่อ
ปล่อยมันก่อนโยนไปไหนหรอก เอา ไหนตะขออยู่ไหนพี่ เออดูไว้ นี่โซ่อะไรวะ นี่โซ่นี่ผูกไม้ได้นี่หว่าอ๋อโซ่ โอเคครับ บันเทิงผ่อนคลายลูกความรักตอนเย็นครับ ลูกช้างแม่ช้างก็ปางช้างกมลาครับ